ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม บ่าวแจ็ค ฟางแต่งนะครับ เออสิมาแจ้งเพื่อนๆเอ่อช่องเก่าเรื่องช่องเก่าช่องบ่าวแจ็ครถไถบินบ่ครับช่องนั้น มันมันเข้าบ่ได้ครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมผมเอาตัวผมซ่อมเครื่องอัดเฟียงเรา โทรศัพท์มันตกเข้าไปในเครื่องอัดพังเหมือนเลยครับมุนใส่หยังบ่ได้เลย ผมก็จำอิหยังบ่ได้เลยบัดนี้ก็เลยได้สร้างช่องใหม่ขึ้นมาครับช่องนี้นะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ แล้วก็มี คำถามหนึ่งผมเข้าไปส่องคำอันในในช่องเก่าเนาะมีคำถามหนึ่งเพิ่นถามเนาะ ว่าใส่ดีบ่ เอ็ม ห้าพัน ลากเครื่องอัดเฟียงใส่ดีครับบ่มีปัญหาหยังครับ เพราะว่า เอ็ม ห้าพัน นี่มันมันเป็นรถสูงเลยครับมันเป็นรถ รถรถรถสูงรถ เวลา คล้ายๆว่า ถ้าไปแบบติด เอ่อติด ถ้าบ่มีน้ำเนี่ยมันไปได้ครับถ้ามีน้ำแล้วจังไดก็ติดอยู่แล้วถ้าบ่มีน้ำนี่ไปได้ทำได้ส่ำหนึ่งก็ไปได้ครับเพราะมันมันคานมันสูงเนาะ มันก็ไปได้ครับ ผม ใส่แถวแถวบ้านผมนะมันมันใส่ มันมันไปได้ครับเพราะว่าแถวบ้านผมมันเป็นรถ ส่วนมากมันที่บ่แม่นส่วนมากมันถึงเบิดแล้ว มันสิเป็นรถใหญ่รถใหญ่เกี่ยวเขาครับมันบ่แม่นรถน้อยคือทางผมผมไปรับจ้าง ที่ผมไปรับจ้างอยู่ อยู่อั่นอยู่ทางเวลัมทางสตึกครับมันก็สิลำบากแน่ เพราะมันเป็นหน้าให้หน่อย หน้าให้หน่อยมันสิมีปัญหาหมองเลี้ยวรถกลับรถนะครับลำบากไปหน่อยนึงตอนนั้น วันนี้เวลาเฟียงมันตกลงมามันก็เท่ากับต้องคอยมีคนเก็บออก เราจะกระเบียงรถออกเอาใบมีดดันออก นี่ครับช่องไม่ฝากติดตามไปเด้อครับพี่น้อง นี่ก็ไอ ชุดนี้ผมไปเฮ็ดมาใหม่ครับ แต่ก่อนมันเป็น แต่ก่อนมันเป็น มันเป็นชุดนี้ครับชุดนี้เออชุดนี้สวมกันมาแล้วก็มาต่อแล้วก็ต่อมาต่อเผาวันนี้วันนี้มันแตกครับ มันแตกชุดนั้น อันนี้ผมไปไปซื้อมาของซีล้อว่าอันหมอเชียงกงคนละของซีล้อเนี่ยได้ชุดนี้มาครับ ผมก็เลยมา ตัดมันนี่ออกตัดแล้วก็มาเปลี่ยนแล้วมามาเชื่อมใส่ ย่อยตัวนี้ตากบาทครับ กำลังเฮ็ดบางหน้าปังนี่ครับบ่ฮู้ว่าสิสิไปเจอเฟี้ยงหนามันสิเป็นจังได เดี๋ยวต้องลองมึงครับว่าไปเจอเฟี้ยงหนามันสิหน้าปีนะครับมันสิไปอันใดบ่ แต่ว่าหน้าปังมันนึง มันก็ใส่ได้อยู่ครับแต่มันบ่ถึงกับหนาแท้ไหมครับ หน้าปังเนาะเดี๋ยวต้องไปหน้าปีแล้วมันสิฮู้ว่า มันสิไปได้บ่เฟี้ยงหนา นี่ครับ รถไถกระลางแต่เครื่องอัดบ่ใส่กลางเลยครับ บ่มีเวลา ถอดออกหมดครับเครื่องอัดมันเกะกะ มัน ฝาปิดมือนี้ผมถอดทิมเก็บไว้หมดเลยครับ ฝาขอบอันนี้ กับฝานี่มันเห็นมันยากนะมันสมง่ายครับมันเกะกะมันกรีด ออกหมดเลย เพราะว่า ยามนั้นมันเห็ด เวลาเห็ดสมบำรุงมันสมยาก ผมก็เลยถอดมันเวลาอัดไปมันก็แนมเห็นหมดน้ำ นี่ครับ นี่ครับรถไถล่างแล้วครับ อย่างเครื่องอัดนี่นะจะสิได้ล่างบ่มันมี มันมีอยู่ที่เขาเฮ็ดหน้าปังช่วงหน้าปีนี่หลายเจ้าอยู่แต่มันสิได้อัดบ่เขาย่านฝนตก มืดป้าสุมือแล้วพี่น้องครับอยู่อำเภอชุมพลชุมพลบุรี มืดสุมือ ตกบ่พอจะมีน้ำครับ นี่คูโบต้าหนึ่งสามศูนย์พัด เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับผมฝากฝากไว้สำหรับด้วยครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกช่องนั้นมันใส่ ใส่งานมาได้แล้ว นี่แหละฝากช่องใหม่นั่นเลยนะครับ ขอกั้นคลิปหนาครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม